ขอถวายยังไม่ติด ขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล้าว ขอถวายความเคารพ และขอโอกาสแก่พระมหาเถรานุเถระ พร้อมเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูป เพื่อประกาศธรรมในครั้งนี้ และขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจ ของท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสมาสู่ณสถานที่แห่งนี้ มาเพื่อทำความดีเพิ่มเติม ส่งเสริมพระพุทธศาสนา อบรมกายาของตน เกิดในที่ดีดีนั้นดีแน่ เกิดในที่แย่ๆก็ดีได้ เกิดในที่ดีและแย่มีถมไป เกิดที่ไหนก็ได้ถ้าใฝ่ดี ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมทุกท่านนั่งตามสบาย ต่อจากนี้ไปเราก็จะได้มาฟังในสิ่งที่เลิศ สิ่งที่ประเสริฐ นั่นก็คือ คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นคำสอน ที่ประกอบไปด้วยประโยชน์3ประการ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ สุขในชาตินี้ประโยชน์สุขในชาติหน้าหรือประโยชน์สุขอย่างยิ่งคือพระนิพพานพ้นจากการตายการเกิด ในบรรดาประโยชน์ทั้ง3ประการนี้มีอยู่ในเฉพาะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นบุคคลใดก็ตามเมื่อได้มีโอกาส ฟังธรรมะให้ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าประทับลงสู่หัวใจบุคคลนั้นก็ย่อมจะได้รับประโยชน์อันมหาศาลทีเดียวก็โยมเป็นปัจจัยที่จะทำให้เราพ้นจากทุกข์ในอบายได้มากแล้วก็พ้นจากทุกข์ในสังสารวัฏด้วย อีกอย่างหนึ่งเมื่อเราฟังธรรมบ่อยๆแล้วเนี่ย เราก็ย่อมจะได้รับอานิสงส์5ประการคุณโยม ประการที่1เลยนะที่คุณโยมจะได้รับในปัจจุบันนี้แหละ ได้ฟังในสิ่งที่ยังไม่เคยฟังคุณโยม นะตอนนี้คุณโยมได้หรือยัง นะได้ฟังในสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง ประการที่สองสิ่งใดที่เคยฟังแล้วไม่เข้าใจชัดแจ้งนะคุณโยมก็จะเข้าใจชัดแจ้งมากขึ้น ประการที่สามบรรเทาความลังเลสงสัยลงเสียได้ และประการที่สี่จะทำให้เราเป็นคนที่มีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงประการที่ห้าจิตใจของผู้ฟังนั้นย่อมผ่องใส เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าโดย หลักเลยก็คือฟังเพื่อปรับความเห็นคุณโยม ปรับความเห็นของตนเองให้มันถูกต้องให้มันตรงตามกฎของธรรมชาติหรือตรงตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นเมื่อเรามีความเห็นถูกต้องมีความเห็นตรงตามกฎของธรรมชาติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย เราท่านทั้งหลายก็จะทำคุณงามความดีได้มากคุณโยมเราก็จะมีความเชื่อมั่นในเรื่องกฎของการกระทำ เชื่อว่าการทำกรรมดีได้รับผลดีการทำกรรมชั่วได้รับผลชั่วตรงตัวแน่นอนให้ผลได้นะทั้งในชาตินี้แล้วก็ในชาติต่อๆไปด้วยเพราะฉะนั้น บุญที่เรียกว่าปัญญาหรือเรียกว่าสัมมาทิฏฐินี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตของเราคุณโยมถ้าหากว่าเรามีความเห็นถูกต้องมากนะกุศลธรรมต่างๆเนี่ยก็จะหลั่งไหล ออกมาทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจด้วยฉะนั้นเราก็จะเป็นผู้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตคุณโยมเราก็จะไม่ปล่อยปละละเลยในการดำเนินชีวิตไม่ปล่อยปละละเลยในเรื่องของการทำบุญทำกุศล เราก็จะไม่ ทิ้งบุญไม่ปล่อยบุญให้หลุดมือไปในแต่ละวันในแต่ละวันคุณโยมเราก็สามารถที่จะทำคุณงามความดีได้ง่ายฉะนั้นวันนี้อาตมาก็จะได้มาแสดงในเรื่อง รักษาศีลห้าแล้วได้อะไรตอนที่สองคุณโยม นะก็จะมาพูดต่อจากครั้งที่แล้ว ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาสาระอาตมาก็ จะขอ พูดในเรื่องของศีลก่อน ศีลแปลว่าอะไรคุณโยม ถามคุณโยมก็ได้ศีลแปลว่าอะไร ท่านใดจะตอบ ตอบผิดไม่เป็นไรคุณโยมขอให้กล้าตอบ แค่กล้าตอบนี่ก็สุดยอดแล้ว ศีลแปลว่าอะไรนะศีล แม่ชีศีลแปลว่าอะไร อะไรนะ ปกติก็ได้สาธุนะ แต่มาคำว่าศีลนี่มีความหมายหลายอย่างนะคุณโยม แล้วศีลนี่ก็มีหลายประเภทด้วยนะไม่ว่าจะเป็นของโยมหรือของพระ แล้วก็มีคำแปลเยอะแยะหลายอย่างแต่ในที่นี้อาตมาจะขอแปลคำว่าศีลให้คุณโยมเข้าใจง่ายๆศีลแปลว่า ความประพฤติเรียบร้อยทางกายทางวาจา ก็ได้คุณโยม นะที่แม่ชีตอบมาก็ถูกนะถูก หรือศีลแปลว่าความประพฤติดีก็ได้ นะ ฟังเด็กฟังได้ผู้ใหญ่ฟังดีเอาแปลง่ายๆแบบนี้แหละศีลคือความประพฤติดี นะความประพฤติดีนี้อันเป็นของมาคู่กันกับคำว่าความรู้ดี นะโยมนะ เพราะฉะนั้น <coughs> คนเราที่จะเอาดีได้นี่จะต้องมีความรู้ดีแล้วก็มีความประพฤติดีประกอบกันไป ลำพังมีแต่ความรู้ดีความประพฤติไม่ดีก็เอาดีได้ยากโยม นะเข้าในตำราที่ว่ามีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด นะ ส่วนความประพฤตินั้นถึงแม้ว่าจะมีเพียงอย่างเดียวคือมีความประพฤติดีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นะ ความรู้ไม่ดีก็ยังพอเอาดีได้บ้างคุณโยมเหมือนกับอะไร เหมือนกับดอกไม้ที่ไม่สวยแต่ว่ามีกลิ่นหอมคุณโยมคุณโยมต้องการไหม ดอกไม้ไม่สวยแต่ว่ามีกลิ่นหอม ก็ยังมีคนต้องการนะ ยิ่งถ้าสวยด้วยหอมด้วยเหมือนกับดอกจำปาดอกจำปีดอกมะลิเป็นต้นเหล่านี้ ก็ยิ่งมีคนต้องการมาก ใช่ไหมคุณโยม เด็ดไปดมก็ได้หรือไปถวายพระก็ได้นะบูชาพระพุทธพระเจดีย์ก็ได้ดอกไม้บูชาได้หมดเลยสีไหนก็ได้คุณโยม บางคนบอกว่าห้าม เอาดอกไม้สีแดงไปบูชาพระนะไม่ได้ นะเขาบอกว่าไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไรของเขา ถามว่าบูชาได้ทุกสีไหมคุณโยมบูชาพระ บูชาได้ทุกสีนะอย่าไปฟังคำของ คนพาลนะตัดบุญตัดกุศลของเราหมดเลยใช่ไหมคุณโยมจรุงใจ เนี่ยบัณฑิตท่านบอกว่า อย่าปล่อยให้คนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักคุณดีพอ มาทำลายจุดยืนในชีวิตของคุณคุณโยมนะ ฟังใครก็ต้องพิจารณาด้วยคุณโยมว่าเขาพูดถูกหรือพูดผิด และเพราะฉะนั้นความประพฤติดีที่เรียกว่าศีลนี้ได้แก่อะไรคุณโยม ความประพฤติดีที่เรียกว่าศีลได้แก่อะไรบ้าง หนึ่ง เว้นจากอะไร เว้นจากการฆ่าสัตว์คุณโยม สัตว์ในที่นี้หมายถึงใคร หมายถึงสัตว์เดรัจฉานเป็นต้นไปนะ มีมดยุง จิ้งจกตุ๊กแกไก่ปลากุ้งหอยเป็นต้นไปจนถึงสัตว์ใหญ่ไปจนถึงมนุษย์คุณโยม นี่สัตว์ในที่นี้ คุณโยมว่ามีใครเคยสอนเราไหมว่าไม่ให้ฆ่ามดไม่ให้ฆ่ายุง ไม่มีนะ ไม่มีศาสดาไหนที่จะสอนไม่ให้ฆ่ามดไม่ให้ฆ่ายุงนะคุณโยม มีในเฉพาะคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น เห็นไหมคุณโยมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ประเสริฐเลิศจริงๆสอนคือ ให้เรางดเว้นตั้งแต่มดยุงเลยเพราะอะไรเพราะพระองค์เป็นห่วงเรา นะไม่ต้องการให้เราไปสู่อบายไม่ต้องการให้เราถูกฆ่า ในสังสารวัฏอย่างนี้นะหลายภพหลายชาติทีเดียว นะถ้าเราไม่มีการงดเว้นประการที่สองคือ ห้ามลักทรัพย์ 3ห้ามประพฤติผิดในกาม 4ห้ามพูดปดโกหกหลอกลวงผู้อื่นและสุดท้าย 5ห้ามดื่มสุรานะเมรัยเครื่องดองของเมาที่ทำใจให้เกิดความประมาท เพราะฉะนั้น บุคคลใดก็ตามมีการงดเว้นจากบาปธรรมทั้ง5ประการนี้บุคคลนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีศีล5นะก็คือมีความประพฤติดีงามคุณโยมก็พอที่จะเอาดีได้ง่ายบ้างนะก็พอที่จะเอาดีได้นะคุณโยมนะ เพราะฉะนั้น <coughs> ถึงแม้ว่าจะเอาดีทางทรัพย์ทางยศไม่ได้เนี่ย ก็ย่อมได้อยู่อย่างสบายใจคุณโยมนะจะอยู่ที่ไหนจะไปไหนก็มีความสุขกายสบายใจคุณโยมไม่ต้องเดือดร้อนใจ เพราะอะไรเพราะว่าศีล5ข้อนี้เนี่ย ไม่ผิดกฎหมายทางโลกคุณโยม นะไม่ผิดกฎหมายทางโลกไม่ว่าภาษาใดไม่ว่าชาติใดยุคใดสมัยใดเนี่ย นะก็ล้วนแต่นับถือกันว่าศีล5ข้อนี้เป็นของดีทั้งนั้นคุณโยม นะเพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่ฆ่าตีผู้อื่นผู้ที่ไม่ลักขโมยของผู้อื่นหรือผู้ที่ไม่ประพฤติผิดในทางความรักนะผู้ที่ไม่พูดปดโกหกหลอกลวงหรือไม่เป็นคนขี้เหล้าเมายาเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปอยู่ได้คุณโยมนะจะไปประเทศไหนก็ไปได้ นะ เพราะอะไรเพราะไม่มีผู้เกลียดชังไม่มีการถูกผู้อื่นจับกุมขังคุณโยมนะ แต่ถ้าหากว่าไม่มี5อย่างนี้แล้วเป็นยังไง นะ ก็อยู่เป็นสุขได้ยากทีเดียวคุณโยมถ้าไม่มี5อย่างนี้นะ เพราะเหตุนี้แหละท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายบุคคลใดก็ตามปรารถนาความสุขความเจริญก้าวหน้าให้เกิดขึ้นกับชีวิตของตนเอง ขอย้ำว่าถ้าเราต้องการความสุขความเจริญให้เกิดขึ้นกับชีวิตของตนเอง จึงเป็นสิ่งที่ สมควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องรักษาศีลห้าคุณโยมมีการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์เป็นต้นดังนี้เสมอไปจึงจะเป็นการดีนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีศีลแล้วเนี่ยเราก็ ตั้งใจประกอบการงานตามความรู้ของตนไปผู้ที่มีความรู้แล้วก็มีความประพฤติดีงามแล้วก็ประกอบการงานเนี่ย นะตามความสามารถของตนเองคุณโยมก็ย่อมเจริญขึ้นด้วยทรัพย์สินเงินทองต้องตามพระบาลีว่า สีเลนะโภคสัมปทามั่งมีได้ก็เพราะศีลคุณโยมนะสีเลนะสุคติงยันติ นะไปสู่สวรรค์ได้ก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันตินะตัสมาสีลังวิโสทะเย นะคนที่จะไปสู่พระนิพพานได้ก็ต้องมีศีลอาศัยศีลเป็นเบื้องต้นคุณโยมเพราะฉะนั้นนรชนทั้งหลายพึงชำระศีลของตนเองให้บริสุทธิ์เถิด นะคุณโยมนะอันนี้ก็เป็น ใน ความหมายของศีลโดยย่อๆสังเขปคุณโยมให้เข้าใจง่าย นะ นอกจากนี้เนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้ายังได้ทรงแสดงอานิสงส์ของศีลด้วยคุณโยม นะถ้าใครรักษาศีลได้เนี่ยได้รับอานิสงส์ใหญ่เลย5อย่างคุณโยมประการที่1ผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลในโลกนี้ย่อมประสบซึ่งกองแห่งโภคะใหญ่คือความไม่ประมาท อันเป็นคุณอย่างยิ่งคุณโยมอันนี้เป็นประการที่หนึ่งเลยที่คุณโยมจะได้รับนะประการที่สองผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลในโลกนี้ ย่อมมีชื่อเสียงอันดีงามฟุ้งขจรไปไกลทั้งทวนลมและตามลมคุณโยม ประการที่สามผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลในโลกนี้ จะเข้าไปสู่บริษัทใดๆคุณโยมไม่ว่าจะเป็นบริษัทของสมณพราหมณ์บริษัทของกษัตริย์เป็นต้นเหล่านี้ย่อมเป็นผู้แกล้วกล้าไม่เก้อเขินเข้าไป ประการที่สี่ผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลในโลกนี้ย่อมไม่หลงตาย คือวันสุดท้ายมาถึงที่เรานอนอยู่บนเตียงเนี่ยเราจะไม่หลงลืมคุณโยมเราจะไม่หลงลืมสติไม่หลงตาย นะเพราะเรามีศีลคุณโยมนะ ประการที่ห้าผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกแล้วย่อมเข้าถึงซึ่งสุคติโลกสวรรค์คุณโยม นี่ บุคคลผู้มีศีลนี่เมื่อตายไปแล้วย่อมมีโอกาสไปเกิดใน สุคติภูมิก็คือเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างคุณโยมแต่ถ้าเราไม่มีศีลนี่โอกาสที่เราจะไปเกิดในอบายนี่ก็ค่อนข้างที่จะ ง่ายอยู่เหมือนกันคุณโยมเราให้ทานก็จริงอยู่แต่เราไม่มีศีลเราทำผิดศีลทุกวันจริงอยู่เราให้ทานแต่ว่าทานนั้นบางทีก็ไม่สามารถที่จะ ช่วยเราได้นะเพราะว่าทานมีกำลังอ่อนกว่าศีลคุณโยม อย่างเช่นพระนางมาริกาใช่ไหมพระนางมาริกาที่ว่าไปโกหกพระสวามีทำทานมาเยอะแยะมากมายเลยนะวันหนึ่งวันหนึ่งเยอะนะทำกับพระอรหันต์ด้วยคุณโยมแต่ท่านไปผิดศีลข้อที่สี่ไปโกหกตายแล้วไปไหนคุณโยมพระนางมาริกา บุญกุศลที่พระนางทำมาไม่ช่วยอะไรไม่ได้เลย วันตอนใกล้จะตายเนี่ยไปนึกถึงไอ้ที่ไปทำผิดศีลนั่นแหละ แทนที่จะนึกถึงบุญกุศลนึกถึงทานใช่ไหมคุณโยม แต่นึกถึงไม่ได้ไปนึกถึงการกระทำผิดศีลข้อที่สี่ตายแล้วก็ไปเกิดในอเวจีมหานรกกี่วันนะ7 วันนะ7 วันเห็นไหมคุณโยมเพราะฉะนั้นศีลนี่เป็นของดีคุณโยม เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัสอีกไว้ว่า ตรัสเอาไว้อีกว่า ศีลห้านี้เป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่คุณโยม เป็นมหาทาน ในขณะที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ตามรักษาศีลห้าได้คุณโยม สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยทุกๆชีวิตเนี่ยย่อมได้รับผลอันมหาศาลทีเดียวคุณโยม นะพระพุทธเจ้าแสดงเอาไว้นะ ได้รับผลอันมหาศาลอย่างไรประการที่หนึ่งเมื่อเรารักษาศีลข้อที่หนึ่ง คือไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคุณโยม เราก็ได้ชื่อว่าเราให้ความสุขให้ชีวิตให้ความปลอดภัยแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นการให้สิ่งที่สูงค่าที่สุด อันนี้เป็นประการแรกเลย ประการที่สองเมื่อเรารักษาศีลข้อที่สองคือไม่ลักทรัพย์คุณโยม เราก็ย่อมได้ชื่อว่าเราให้ความปลอดภัยแก่ทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่นนะซึ่งเป็นการให้ฐานะนะความเป็นอยู่อันมั่นคง เมื่อเรารักษาศีลข้อที่สามคือไม่ประพฤติผิดในกาม เราก็ย่อมได้ชื่อว่าเราให้ความ สุขให้ความปลอดภัยหรือให้ความบริสุทธิ์แก่บุตรภรรยาสามีนะ บุตรธิดาภรรยาสามีของผู้อื่นก็ยมนะซึ่งเป็นการให้ความคุ้มครองแก่สถาบันของครอบครัว นะที่ดีที่สุดก็ยม เมื่อเรารักษาศีลข้อที่หนึ่งคือไม่พูดปดโกหกหลอกลวงเราก็ย่อมได้ชื่อว่าเราให้ความจริงแก่ผู้อื่นนะย่อมได้รับความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิตไม่ต้องหวาดระแวงซึ่งกันและกัน เมื่อเรารักษาศีลข้อที่ห้าคือ งดเว้นจากการดื่มสุราเมรัยเครื่องดองของทำใจให้เกิดความประมาทเราก็ได้ชื่อว่าเราให้ความปลอดภัยแก่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณโยม เพราะคนที่ประมาทขาดสตินั้นสามารถที่จะกระทำความชั่วได้ทุกอย่าง นะคนที่เมาเนี่ยสามารถทำความชั่วได้ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดปดโกหกหลอกลวงพูดส่อเสียดเหล่านี้เป็นต้นก็สามารถทำความชั่วได้ทุกอย่าง นะคุณโยมนะเพราะความเมาขาดสตินั่นแหละ เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายการรักษาศีลห้านี้จึงเป็นมหาทาน เป็นทานอันประเสริฐคุณโยม นะที่ คอยคุ้มครองหล่อเลี้ยงโลกนี้ให้ สงบร่มเย็นเป็นสุขมาช้านานคุณโยมซึ่งทานอันประเสริฐนี้แหละองค์สมเด็จพระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นมหาทานคุณโยมพร้อมทั้งพระองค์ยังได้ทรงตรัสต่อไปว่าผู้ที่ได้บำเพ็ญมหาทานนั้นน่ะ ก็ย่อมจะได้รับผลบุญอันมหาศาลเช่นเดียวกัน สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ในปุญญาภิสันทสูตรซึ่งมีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏลำดับเล่มที่37หน้าที่492ข้อที่129คัมภีร์อังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาตขยม พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัสกับพระภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายห่วงบุญห่วงกุศลแปดประการนี้มีอยู่ขยม นะห่วงบุญห่วงกุศลแปดประการ นี้นำความสุขมาให้อารมณ์ที่เลิศมีสุขเป็นผลเป็นไปเพื่อสวรรค์เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนานโยม ห่วงบุญห่วงกุศลแปดประการนั้นมีอะไรบ้างโยมพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าห่วงบุญห่วงกุศลประการที่หนึ่งเลย ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ อันนี้เป็นห่วงบุญห่วงกุศลประการที่หนึ่งโยม ถึงพระธรรมเป็นสรณะคือเป็นที่พึ่งและถึงพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง นี้เป็นห่วงบุญสามประการโยมนะว่าโดยย่อๆนะแสดงโดยย่อๆให้เราท่านทั้งหลายได้เข้าใจ ฉะนั้นเมื่อบุคคลใดก็ตามมีการถึงพระพุทธเจ้า ก็คือนับถือพระพุทธเจ้า จนตลอดชีวิตนับถือพระธรรมนับถือพระสงฆ์โยม จนตลอดชีวิตเลย เราไม่ไปนับถือใครให้ยิ่งกว่านี้แล้ว นะนับถือพระรัตนตรัยยกพระรัตนตรัยเอาไว้สูงสุดเลยโยม ย่อมเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่มากโยมสามารถเป็นปัจจัยให้เราพ้นจากทุกข์ในอบายได้เยอะทีเดียวแล้วก็จะทำให้เราพ้นจาก ทุกข์ในสังสารวัฏได้ด้วยโยม นะ นอกจากนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัสต่อไปว่าดูกรภิกษุทั้งหลายทานห้าประการนี้เป็นมหาทาน นะเป็นมหาทานนะโยมเป็นทานอันยิ่งใหญ่มาก เป็นสิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายรู้ว่าเป็นของเลิศ มีมานานเป็นของเก่า นะเป็นเชื้อสายของพระอริยเจ้าไม่กระจัดกระจายไม่เคยกระจัดกระจายด้วยโยม นะเป็นสิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายไม่รังเกียจแล้วก็จักไม่รังเกียจด้วยต่อไปในอนาคตเป็นสิ่งที่สมณพราหมณ์ผู้เป็นวิญญูชนผู้มีปัญญาผู้รู้ ย่อมไม่รังเกียจคือบุคคลผู้ที่เป็นบัณฑิตเนี่ย นะเขาจะไม่ละทิ้งศีลโยม เขาจะรักษาศีลตลอดไม่ว่าเกิดชาติใดภพใดก็ตามเนี่ยเขาก็จะมีศีลเขาก็จะยินดีในการสมาทานศีลยินดีในการรักษาศีลเพราะเขามองเห็นประโยชน์ของการรักษาศีล นะโยมนะเพราะว่าศีลนี่เป็นอริยทรัพย์อีกประการหนึ่งเหมือนกัน ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ทานห้าประการนั้นเป็นไฉนนะ ก็คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้งดเว้นจากปาณาติบาต คือเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกามเว้นจากการพูดปดโกหกหลอกลวงเว้นจากการ ดื่มสุราเมรัยก็ยมพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่า ย่อมได้ชื่อว่าเมื่อเรามีการงดเว้นห้าอย่างนี้ก็ยม เราย่อมได้ชื่อว่าเราให้ความไม่มีภัย ความไม่มีเวรและความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์อย่างหาประมาณไม่ได้ เมื่อเราให้ความไม่มีภัยให้ความไม่มีเวรให้ความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณไม่ได้แล้วเราย่อมมีส่วนได้ ส่วนที่เราจะได้คืออะไรก็คือเราก็จะเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยแล้วก็ไม่มีความเบียดเบียนจากใครๆเลยอย่างหาประมาณไม่ได้เช่นเดียวกันโยมนี้แหละเป็น มหาทานห้าประการโยมและพระองค์ทรงตรัสว่าบุคคลผู้ที่รักษามหาทานนั้นน่ะย่อมได้ชื่อว่า ได้ผลบุญเป็นห่วงบุญห่วงกุศลอันยิ่งใหญ่ ให้อารมณ์ที่เลิศมีสุขเป็นผลเป็นไป เพื่อสวรรค์เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจนะเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนานขยม นะเพราะฉะนั้นนี่อันนี้ก็เป็นห่วงบุญห่วงกุศลแปดประการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ขยมนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของศีลนี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตของเราขยมนะถ้าเรายังรักษาไม่ได้ก็พยายามไปเรื่อยๆขยมสมาทานทุกวันทุกเช้าทุกเช้าเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้จิตใจของเรามันเข้มแข็งทำให้เจตนามันมีกำลังขยมเดี๋ยวเราก็จะรักษาได้เองนั่นแหละนะ แต่ก็พยายามไปเรื่อยๆนะยังรักษาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโยมขอให้สมาทานเอาไว้ทุกๆวันนะในขณะที่เราขยับปากสมาทานศีลเนี่ยกุศลเกิดขึ้นเท่าไหร่โยมจรุงใจขยับปากคางสั่นปั๊บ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 สมาทานศีลไม่ถึง2 นาทีใช่ไหม กุศลจิตเกิดขึ้นเท่าไหร่กุศลชวนะ เกิดขึ้นเท่าไหร่ ลัดนิ้วมือเดียวเท่าไหร่นะท่านใดเรียนอภิธรรม ลัดนิ้ว แสนโกฏวิถีแสนโกฏขณะใช่ไหม ในแต่ละวิถีนำเกิดได้กี่ชาติ เกิดได้หลายชาติเลยนะแล้วในแสนโกฏขณะแสนโกฏวิถีก็โยมในขณะที่เราสมาทานศีลกุศลเกิดขึ้นนับไม่ได้นะ สามารถทำให้เราพ้นจากอบายได้เยอะมากเลยแหละ นะ ดีไหมคุณโยมควรสมาทานไหมอย่างรักษาไม่ได้ไม่เป็นไรคุณโยมสมาทานเอาไว้นะก็พยายามตั้งใจเวลาผิดพลาดก็ตั้งใจใหม่ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาคุณโยมนะล้มแล้วลุกขึ้นได้คือคนเก่ง ล้มแล้วร้องไห้คือคนที่ไม่เอาไหนท้อแท้ได้แต่อย่าล้มเลิกไปลุกขึ้นมาสู้ใหม่ตราบใดที่ยังมีลมหายใจคุณโยม นะไม่ว่าจะเจออุปสรรคมากมายสักปานใดเราจะต้องสู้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 และสู้จนกว่าชีวิตเรา จะตายไปจากโลกนี้จนกว่าชีวิตเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตฉะนั้นวันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลาเนาะว่าจะพูดเรื่องศีลแต่ละข้อแต่ละข้อว่ารักษาศีลแต่ละข้อในมีอานิสงส์อย่างไรบ้างนะก็คงพูดต่อไปไม่ไหวเพราะเวลาไล่ล่ามาเต็มทีแล้วคุณโยมนะจะต้องรีบลงจากธรรมาสน์นะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาก็ขอ ยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านจงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์อยู่ในพระบวรพุทธศาสนาและจงเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละปฏิภาณธนสารและธรรมสารสมบัติ มีจิตใจชุ่มชื่นเยือกเย็นอยู่ในรสแห่งพระสัทธรรม คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดกาลเป็นนิจผลท้ายสุดก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านนั้นจงเป็นผู้มีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในสัจธรรมนำตนให้พ้นจากกองทุกข์ประสบสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุ โยมต้องการถวายสังฆทาน
นิมนต์พระอาจารย์นำได้ไหมครับขอโอกาส
ได้ ต่อไปให้โยม เจ้าภาพที่ต้องการจะถวายสังฆทานตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะ โยมท่านอื่นด้วยร่วมกัน นะโม